ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับเพจสวนอินทร์เรียนรู้นะครับเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ที่ทำให้เห็นว่าคณิตศาสตร์อยู่ใกล้ตัวเรา ระหว่างวันที่ฝนตกนะครับ มานั่งชมอากาศนะครับบรรยากาศฝนเย็นๆนะครับข้างหลังผมเป็นท่อน้ำที่ไหลลงมา ลงในบ่อปลาของผมตรงนี้เพราะ ท่อน้ำที่ไหลลงสู่น้ำมันก็เป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ได้เช่นกันเนี่ยครับคณิตศาสตร์อยู่ใกล้ตัวเกี่ยวข้องยังไงไปดูในโจทย์กันครับ
ครับเราก็มาดูโจทย์ในประเภทของท่อน้ำครับถ้านะครับถังใบหนึ่งมีท่อน้ำสามท่อนะครับโดยที่สองท่อแรกเป็นน้ำเข้าอีกท่อนึงเป็นน้ำออกท่อน้ำเข้าถ้าเปิดท่อเดียวครับจะเต็มถังสามนาทีท่อที่สองถ้าเปิดท่อสองท่อเดียวก็จะเต็มถังในเวลาห้านาทีแต่ถ้าในถังมีน้ำเต็มอยู่นะครับท่อที่สามเป็นท่อปล่อยน้ำออกน้ำจะหมดถังในเวลาเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองนาทีเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกินนะครับจากจำนวนคละถ้าเปิดท่อนะครับทั้งสามพร้อมกันขณะถังว่างเปล่าเลยครับใช้เวลานานเท่าใดน้ำจึงจะเต็มถังนะครับโจทย์ประเภทนี้นี้มีวิธีคิดอยู่ว่านะครับให้เอาผลรวมของเศษหนึ่งเวลาน้ำเข้าลบกับผลรวมของเศษหนึ่งเวลาน้ำออกจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วยเวลาน้ำเต็มถัง เมื่อสักครู่ผมบอกว่าให้เปลี่ยนเวลาจากนะครับจำนวนคละเป็นเศษเกิน เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับสิบห้าส่วนสองเพราะสองคูณเจ็ดสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้ามาดูวิธีคิดแทนค่ามีน้ำเข้าสองท่อครับเริ่มเลยเข้าสามนาทีกับห้านาทีมาบวกกันให้เสร็จแล้วมาลบกับน้ำออกเราเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน นะครับจากนั้นบวกกันคูณไขว้ให้เสร็จสับครับจะได้เป็นห้าบวกสามนะครับส่วนสิบห้าคูณกันนะครับสามารถสิบห้าตรงอื่นเหมือนเดิมมาเลยส่วนอื่นเหมือนเดิมมาเลยบวกกันได้แปดตัวส่วนเท่ากันครับแปดลบสองเหลือหก คูณไขว้ไปเพราะนะครับเวลาที่น้ำเต็มถังก็ใช้เวลาสองเศษสามส่วนหกหรือทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็เป็นสองนาทีครึ่ง เป็นโจทย์ประเภทท่อน้ำครับไม่ยากเลยถ้ารู้หลักเวลาการคิดตรงนี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ